น้องรู้ไหมครับว่ามนุษย์เราเนี่ย ทุกคนรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี สิ่งที่ดีที่เราอยากทำเราพยายามทำ มันก็ทำไม่ได้ แต่สิ่งที่เรารู้ว่าไม่ดี ไม่ต้องพยายาม แต่เราก็ยังทำทุกวี่ทุกวัน และทำก็ชำนาญด้วย รู้ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ในพระคัมภีร์ไบเบิล พระเจ้าได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่าเพราะมนุษย์นั้นตกจากมาตรฐาน เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้มนุษย์นั้น ไม่สามารถที่จะทำตามมาตรฐานของพระเจ้าได้ มาตรฐานของพระเจ้าคืออะไร ก็คือความบริสุทธิ์ ความรัก ความอดทน มนุษย์ได้ล่วงหล่นจากมาตรฐานของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์ทุกคนนั้นเป็นคนบาป ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ทุกคน ล้วนเป็นคนบาป ถึงแม้เราเกิดมา ไม่เคยมีใครสอนให้เราทำชั่วทำเลว แต่มนุษย์นั้นทำได้โดยอัตโนมัติ เหมือนกับนก เวลามันฟักออกมาจากไข่ เราไม่จำเป็นที่จะต้องสอนมันให้บิน เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน เหมือนปลา มันก็ต้องว่ายน้ำ เพราะมันเป็นธรรมชาติของมัน เราจะห้ามปลาว่าห้ามว่ายน้ำไม่ได้ เราจะห้ามนกว่าห้ามบิน เราห้ามไม่ได้ เพราะมันเป็นธรรมชาติของมัน มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน มนุษย์ทุกคนเป็น คนบาป มีธรรมชาติบาปอยู่ในชีวิต ถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือคำว่าสันดาน สันดานคือเนื้อแท้ของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงได้ หมอสามารถผ่าตัดโรคหัวใจผ่าตัดในร่างกาย เอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายของเราได้ แต่หมอไม่สามารถผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ เลวๆหัวใจชั่วๆของมนุษย์ได้ ถึงแม้หมอผ่าตัดสมองได้ แต่หมอก็ไม่สามารถที่จะล้างสมองเราได้ เห็นไหมครับว่ามนุษย์ทุกคนนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเป็นคนบาป และค่าจ้างของความบาปก็คือความตายในบึงไฟนรก พระเจ้าก็มีแผนการที่จะทรงช่วยกู้มนุษย์ให้ออกจากการเป็นทาสของบาป สู่เสรีภาพ ทุกวันนี้เราเห็นว่ามนุษย์มนุษย์ส่วนใหญ่เรียกร้องเสรีภาพเพื่อทำบาป แต่พระเจ้าอยากให้เสรีภาพเราเพื่อให้เราทำการดี ทุกวันนี้ มนุษย์มากมายคนมากมายเป็นทาสของเงิน เป็นทาสของอำนาจ เป็นทาสของการล่วงประเวณี เป็นทาสของบาปหลายสิ่งหลายอย่าง เราพยายามที่จะทิ้ง แต่เราก็ทิ้งไม่ได้ พยายามจะเลิก แต่เราก็เลิกไม่ได้ หลายคนบอกว่าขอให้คืนนี้เป็นแก้วสุดท้าย บุหรี่มวนสุดท้าย แต่เราก็หาท้ายที่สุดไม่เจอสักทีจริงไหมครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะในใจลึกๆของมนุษย์นั้น เรามีสิ่งที่เรียกว่าบาป ซึ่งเราไม่สามารถเอาสิ่งเหล่านั้นออกมาจากชีวิตออกมาจากหัวใจของเราได้ มีวัคซีนที่จะป้องกันโควิดเชื้อโรคและรักษาให้หายได้ แต่ไม่มีวัคซีนตัวไหนที่จะฉีดเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ ชำระเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของมนุษย์ได้ มีทางเดียวก็คือพระเยซูคริสต์ พระเจ้าที่มาเกิดในโลกนี้ตายบนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาในวันที่สาม และการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูนี่แหละครับ ที่ทำให้ความเชื่อของคริสเตียนนั้น ไม่งมงาย พระเยซูบอกว่าจงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เมื่อคริสเตียนอธิษฐาน เราได้รับคำตอบ เราได้รับการช่วยกู้ การช่วยเหลือการรักษาอย่างอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า มีคนมากมายที่มาอธิษฐานวางมือรักษาโรคกับผม ซึ่งขอเกริ่นตรงนี้ว่าผมไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่ว่าพระเยซูได้สัญญาว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์จะทำเหมือนที่พระองค์ทำ ตอนที่พระเยซูคริสต์อยู่ในโลกนี้พระองค์ประกาศข่าวประเสริฐให้ทุกคนกลับใจจากบาปและแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า โลกนี้ไม่ใช่ที่อยู่ถาวรของมนุษย์ แต่โลกนี้เป็นที่อยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง ซึ่งพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เรากลับไปอยู่ในบ้านที่ถาวรกับพระองค์ ก็คือในฟ้าสวรรค์อากาศ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราต้องไปชดใช้เวรใช้กรรมในบึงไฟนรก พระองค์ไม่อยากให้เราเป็นทาสของบาปอีกต่อไป พระองค์จึงมาตายบนไม้กางเขนเพื่อยกโทษบาปผิดให้กับเรา จากวันนี้พี่น้องที่กำลังฟังวิดีโอนี้ และท่านรู้สึกว่าท่านเองก็ยังเป็นทาสของบาปบางสิ่งบางอย่าง เป็นทาสของเหล้าเบียร์บุหรี่ เป็นทาสของการล่วงประเวณี เป็นทาสของเงิน ผมอยากจะเชิญชวนท้าทายหนุนใจพี่น้อง ลองเปิดใจดูนะครับ และอธิษฐาน ว่าขอพระเยซูนั้นเข้ามาในชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน พระเจ้าเปลี่ยนได้แน่นอนครับ มีคนมากมายที่มาอธิษฐาน เมื่อเราได้วางมืออธิษฐานอวยพรเขา เราเห็นว่าคนมากมายเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกยาเสพติด เลิกเล่นการพนันได้อย่างอัศจรรย์ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะพระเยซูคริสต์เป็นผู้เดียวที่สามารถช่วยกู้มนุษย์ได้ เลือดของพระเยซูสามารถล้างเราให้สะอาด ล้างหัวใจความคิดของเราให้สะอาดได้ อย่างที่ผมบอก ถึงแม้ว่าเราอาบน้ำกี่ครั้ง ไม่สามารถที่จะชำระล้างใจได้ ต่อให้หมอผ่าตัดโรคหัวใจเก่งที่สุด หมอที่ผ่าตัดโรคหัวใจก็ไม่สามารถผ่าตัดให้หัวใจของเรานั้นสะอาดให้ดีขึ้นได้ มีทางเดียวคือเลือดของพระเยซู ความรักของพระเยซูที่จะเข้าไปชำระในหัวใจความคิดของเราได้ พระคัมภีร์สุภาษิตบอกว่า ชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ ถ้าใจของเราเต็มไปด้วยอะไร การพูดการกระทำก็จะเป็นแบบนั้น พี่น้องลองสังเกตดูนะครับ คนบางคน ที่ชอบไปยิงปลา เขาชอบชื่นชอบในสิ่งนั้น เวลาเขาไปที่ไหน เขาก็จะพูดแต่เรื่องสิ่งที่อยู่ในใจของเขา บางคนที่คลั่งไคล้เรื่องรถยนต์มอเตอร์ไซค์ เมื่อเขารักและคลั่งไคล้สิ่งเหล่านั้น เวลาเขาไปที่ไหนพูดคุยกับใคร เขาก็จะพูดแต่เรื่องรถยนต์มอเตอร์ไซค์ เพราะอะไรครับ เพราะในใจของเขานั้นเป็นแบบนั้น มีแบบนั้น เช่นเดียวกัน บางคน ในใจของเขาเต็มไปด้วยราคะตัณหาเรื่องของการล่วงประเวณี เวลาเขาไปที่ไหนเขาก็จะพูดแต่เรื่องลามกอนาจาร เห็นไหมครับว่า มนุษย์ทุกคนรู้ว่าดีแต่ทำไม่ได้ สิ่งที่รู้ว่าไม่ดีแต่ก็ยังทำอยู่เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะในใจของเราไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปล้างให้สะอาดได้ นอกจากเลือดของพระเยซู ผมท้าทายหนุนใจนะครับ พระเยซูเปลี่ยนท่านได้ ความรักของพระเยซูช่วยท่านได้ ลองเปิดใจดูนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องท่านใดที่อยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น พี่น้องสามารถทักเข้ามาได้ใน inbox นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนให้มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ